ผ้ายันต์โภคทรัพย์ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด รุ่นแรก พ่อท่านสัง วัดดอนตอ จังหวัดนครศรีธรรมราช วัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้นมีประสบการณ์ด้านคุ้มครองแคล้วคลาด ผ้ายันหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เหมาะสำหรับเข้ากรอบบูชาติดบ้านเรือน ห้างร้าน สำนักงาน พ่อท่านสัง วัดดอนตอ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ทำพิธีพุทธาภิเษก 5 ธันวาคม พ.ศ. 2540 เพื่อแจกให้เป็นของขวัญแก่ญาติโยม ในวาระขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2541 ผ้าดิบสกรีนสีอย่างดี มีตราหมึกปั๊มจากวัดคมชัด สภาพสวยสมบูรณ์ ขนาดกว้าง 38 เซนติเมตร สูง 47 เซนติเมตร พ่อท่านสัง วัดดอนตอ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้นมีประสบการณ์ด้านคุ้มครองแคล้วคลาด ปลอดภัย ค้าขายดี ผ้ายันหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดตอนปัจจุบันนี้หายากมากแล้ว